ทางบ้านนะครับ คุณ เอ็ม ดี ชินนะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนเทรดกันมานานนะครับ อาจารย์ช่วยอธิบายวิธีลดหลอตในกรณีที่จุด ที พี อยู่ต่ำกว่าไส้เทียนอีกครั้งได้ไหมคะ ก็คืออย่างนี้ครับ วิธีการลดหลอตนะครับเดี๋ยวเราดูเลยนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ผม buy ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วสมมุติว่าผม buy เหนือไส้เทียนเนี่ยยังไงจุด ที พี เนี่ยมันก็อยู่ต่ำกว่า มันก็อยู่เหนือกว่าไส้เทียนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการลดหลอตก็คือ เวลาไม้มันกำไรก็ปิดมันทิ้งไปเลยนะครับ ปิดมันทิ้งไปเลย ปิดมันทิ้งไปเลยนะครับ แต่ต้องเหลือไม้ที่ดีที่สุดที่กำไรเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เผื่อว่ามันขึ้นไปไม่ถึง ที พี เซตข้างบนเนี่ยครับ เราจะสามารถเอากำไรจากไม้ที่ดีที่สุดข้างล่างเนี่ยกลับขึ้นไป cut มันได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการลดหลอตเนี่ยในกรณีที่ที่ไม่สามารถรวบ cut ที พี ได้เพราะว่าเส้น ที พี อยู่เหนือกว่าหรือต่ำกว่าไส้เทียนของแท่งก่อนหน้าว่าถ้าเกิดสมมติคุณเล่นฝั่ง buy เนี่ยเส้น ที พี ต้องอยู่ต่ำกว่าไส้เทียนของแท่งก่อนหน้านะครับ แต่ถ้าคุณเล่นฝั่ง sell เส้น ที พี ต้องอยู่สูงกว่าไส้เทียนของแท่งก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด ในกรณีนี้เนี่ย มันเป็นในทางกลับกันก็คือมันไม่อยู่ต่ำกว่ามันไม่อยู่สูงกว่าขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะต้อง ทำการลดหลอตนะครับ โดยการ ที พี หน้าไม้ตัวเองสักหนึ่งจุดนะครับ ก็คือเนี่ยฮะตั้ง ที พี สมมุติไม้นี้ หนึ่งเก้าแปดสองจุดสองสองหก ใช่ไหมฮะ เราเก็บไว้แต่คุณดูไม้นี้ หนึ่งเก้าแปดสามจุดสี่ศูนย์เจ็ด ผมตั้ง ที พี ที่ หนึ่งเก้าแปดสามจุดสี่ศูนย์แปด เห็นไหมเอาหนึ่งจุด เห็นไหมครับ จุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มันปิดทิ้งไป ลดหลอตลดหลอตเพื่ออะไร เพื่อเอาลงมาเล่นข้างล่างได้ อย่างวันนี้กราฟชุดกรุ๊ปข้างบนเนี่ยเราปิดได้หมดแล้ว เห็นไหมฮะ นี่ชุดชุดข้างล่างนะครับ มันก็ลงมาของมันนะครับ ซึ่งถ้ามันลงเป็น new low อีก เราก็เล่นเหมือนเดิม นะครับ เราก็เล่นเหมือนเดิม นะฮะ ก็จะหาไม้ buy ให้ได้อะทำไมอะนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ เอ่อเห็นเนี่ยก็คือคนที่ผู้ร่วมชะตากรรมที่ follow อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นนะ